ยอดทีมมหาเศรษฐีจากเมืองน้ำหอมอย่างปารีส แซงต์แชร์กแมงเตรียมที่จะสร้างความแปลกใหม่ในวงการลูกหนังอีกแล้วล่ะครับ หลังพวกเขานั้นเตรียมที่จะสร้างความแปลกใหม่โดยการติดตั้งพื้นที่พิเศษบนอัฒจันทร์สนามปาร์คเดแพรงส์เพื่อให้เทรนเนอร์ชาวสเปนอย่างหลุยส์ เอ็นริเกของพวกเขาสามารถทำการสั่งการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองล่ะครับ โดยสื่อที่ได้ออกมารายงานข่าวนี้ครับก็คือสื่อดังจากเมืองน้ำหอมอย่าง RMC Sport ที่ได้ออกมาระบุว่าแนวคิดนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่เอ็นริเกเพิ่งผ่าตัดกระดูกไหปลาร้าทำให้เจ้าตัวเปลี่ยนมานั่งชมเกมบนอัฒจันทร์แทนที่จะเป็นการยืนคุมทีมข้างสนามอย่างที่เคย อย่างไรก็ตามครับก็ยังไม่แน่ใจว่าพื้นที่ใหม่นี้จะสามารถเสร็จทัน
ก่อนเกมวันเสาร์หน้าที่จะมีคิวพบกับโอแซหรือไม่
แล้วถ้าหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับเอ็นริเกเขาได้เริ่มเปลี่ยนวิธีการคุมทีมตั้งแต่เกมชนะลอง 2-0 เมื่อสัปดาห์ก่อนแล้ว แล้วเหมือนว่าเจ้าตัวครับจะได้ทำเรื่องดังกล่าวต่อเนื่องมาในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่เปิดรังถล่มอตาลันต้า 4-0 เมื่อช่วงวันพุธที่ผ่านมา โดยที่เขาทำการนั่งอยู่ด้านบนร่วมกับทีมวิเคราะห์เกม 3 คน ได้แก่แวงซองบรูเน่ เควนตินบิลลี่ และอองตวนกิโยแตงพร้อมกับผู้ช่วยใกล้ชิดอย่างคีเอเม เอนันเดสโฟเกลา โดยที่ทั้งหมดทำการสื่อสารกันผ่านชุดหูฟัง ก่อนจะส่งคำสั่งลงไปถึงผู้ช่วยคนสนิทอย่างราฟาเอลโป ซึ่งเป็นผู้ที่คอยยืนสั่งเกมข้างสนามแทนตัวเขา โดยเอ็นริเก้ครับได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Channel Plus ว่าผมเลือกทำเหมือนเกมก่อน เพราะจากมุมสูงผมได้เห็นรายละเอียดเยอะมาก ซึ่งสามารถนำไปใช้ปรับแก้ไขในช่วงพักครึ่งได้ การได้ข้อมูลมากขึ้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผม นักเตะก็ชินแล้ว ราฟาเอลจะยืนอยู่ตรงนั้น และสิ่งที่เขาบอกนักเตะก็มาจากสิ่งที่ผมมองเห็นจากบนอัฒจันทร์ ลุยส์ เอ็นริเก้กล่าวทั้งนี้ครับเทรนเนอร์ชาวสเปนเชื่อว่ามุมมองจากทางด้านบนจะช่วยวิเคราะห์เกมและแทคติกได้ละเอียดขึ้น ซึ่งก็เห็นผลชัดเจนจากในเกมกับลอง หลังเขาปรับแทคติกในช่วงพักครึ่ง จนทีมสามารถเล่นได้ดีขึ้นทันตานั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ